พามาดูบ้านนะฮะอากงไก่หวดนะครับ ที่เห็นลำแสงนะฮะจากท้องฟ้านะฮะเข้าไปในพระธาตุพนม
เรามีการบริจาคทานไม่เกิดปัญญาก็ไร้ค่าเรามีสัจจะซึ่งกันและกันไม่เกิดปัญญาก็ไร้ค่า
พระธาตุพนมนะฮะถล่มลงมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำให้สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยเสียหาย
อุดหนุนคงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา
ทีนี้อาตมาก็จะแปลความหมายขององค์พญาสัตตนาคา
ครับ
ความหมายคำว่าอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดประการ
ครับ
องค์แรกพญาสัตโธนาคราชเจ้าใช่ไหมพญาสัตโธนาคราชเจ้าถ้าแปลออกมาเรียกว่าศรัทธา
ศรัทธาต้องมีศรัทธาก่อน
ใช่นี่ทุกคนที่มาล้วนแล้วมีความศรัทธาเชื่อมั่นในพระศาสนา
อ่า ครับ
เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในองค์พญาสัตตนาคาผู้พญานาคที่เสียสละตนนะองค์พญาสัตตนาคาถือว่าเป็นพญานาคที่เสียสละเสียสละตนเองเพื่อที่จะมาเฝ้าดูแลรักษาพระธาตุพนม
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อย ปีนู่น
นานมาก
ใช่
ครับ
ต้องหมดยุคของพระสมณโคดมไง
จนไปถึงพระศรีอริยเมตไตรก็คือ
ใช่ในยุคของพระสมณโคดมอยู่ได้เพียง
อีกสองพันห้าร้อยปี
ห้าพัน พระวสาตอนนี้ก็กึ่งพุทธกาลท่านก็ต้องรักษาอีกกึ่งพุทธกาลท่านมากึ่งพุทธกาลก็รักษาอีก สองพันห้าร้อย ปีก็จะครบ ห้าพัน พระวสาเมื่อครบ ห้าพัน พรรษาแล้วต่อไปก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตรเห็นไหมทุกคนก็ปฏิบัติธรรมรอพระศรีอริยเมตไตรเราเทวดาก็รอพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
ทุกคนรอหมดเห็นไหมขึ้นต้นว่าสัทโธก็คือความศรัทธาเป็นที่ตั้งเมื่อเรามีความศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งใดสิ่งนั้นแล้วก็ย่อมเห็นปาฏิหาริย์ถ้าเราศรัทธาในพระศาสนารับรองปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับผู้นั้นแน่นอนเพราะเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ ครับ
พระธรรมเจ้าและคุณของพระอริยสงฆ์เจ้า
ครับ
นี่ความศรัทธาองค์ที่สองศีละศีละคืออะไรก็คือศีล
ศีล
ศีลก็คือปกติปกติอะไรมีอะไรศีลห้าศีลแปดเมื่อยกระดับจิตขึ้นมาหน่อยก็ศีลสิบโยมผู้ชายของเราเมื่อโยมผู้ชายยกระดับจิตขึ้นมาอีกนิดนึงก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
เป็นพระแล้ว
ใช่ ศีลก็คืออะไรศีลก็คือปกติ
<laughs> ครับ ครับ
มีมาอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าเปรียบง่ายๆก็ไม่ต้องไปสนใจห้าไม่ต้องไปสนใจแปดไม่ต้องไปสนใจสิบไม่ต้องไปสนใจสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้สนใจที่สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจทำกายให้เป็นผู้ประเสริฐทำวาจาให้เป็นผู้ประเสริฐ
ครับ ครับ ครับ
และทำใจให้เป็นผู้ประเสริฐการรักษาศีลไม่ใช่ว่าแค่ปากรักษา
ครับ
แต่ต้องเอาใจรักษา
ครับ
บางคนบอกว่าปากบอกว่าโอ้เรารักษาศีลนะเรารักษาศีลเนี่ยเรารักษาศีลห้าเรารักษาศีลแปดแต่การกระทำมันบ่งบอกเพราะสุดท้ายแล้วผู้ที่จะรักษาศีล รักษาที่ใจ
ครับ
สำคัญที่สุดรักษาที่ใจทำทำยังไงกายประเสริฐวาจาประเสริฐใจประเสริฐทำยังไงไม่ยากเลยกายประเสริฐเนี่ยวันนี้เหมือนกับเราเอากายมาทำความประเสริฐเหมือนกับเราเอากายมาเผยแผ่พระศาสนานี่เอากายมาไหว้พระสวดมนต์เอากายมาประพฤติปฏิบัติธรรมเอากายมาสร้างทานบารมีนี่เรียกว่าเอากายมา
ครับ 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 ครับ
แต่ถ้าเอากายมาทำความไม่ประเสริฐล่ะก็เอากายไปฆ่ากัน
อืม
ฟันกันตีกันตบกันทำร้ายกันนี่เรียกว่ากายไม่ประเสริฐถ้าวาจาประเสริฐล่ะเนี่ยก็พูดแต่สิ่งที่ดีที่งาม
ครับ ครับ
เรามาไหว้พระอันดับแรกก็ต้องกล่าวนมัสการพระรัตนตรัยก็เปล่งวาจาออกมาใช่ไหมเนี่ยก็ออกวาจาออกมาก็เหมือนกับการพูดออกมาเนี่ยเสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้เป็นกุศลเสกดีเสกตนเสกมงคลใส่ตัวคือการไหว้พระสวดมนต์เราก็พูดแต่สิ่งดีๆงามเราก็ต้องกล่าวคำนมัสการพระธาตุพนมความนอบน้อมเห็นไหม
ครับ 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 ครับ
ก็กล่าวแต่สิ่งที่เป็นมงคล
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าวาจาประเสริฐแต่ถ้าวาจาไม่ประเสริฐล่ะพูดให้ร้ายพูดว่าร้ายพูดทำลายคนนั้นพูดทำลายคนนี้พูดส่อเสียดคนนั้นพูดส่อเสียดคนนี้ให้ร้ายคนนั้นให้ร้ายคนนี้นี่แหละเรียกว่าวาจาไม่ไม่ประเสริฐเขาเรียกว่าอาวุธที่น่ากลัวที่สุดก็คือคำพูด
ครับ วาจาไม่ดี ใช่
และการกระทำแต่ถ้าใจมันใจมันสั่งแต่ว่าไม่พูดออกมาแล้วไม่กระทำออกมามันก็ไม่อันตราย
ครับ
ดังนั้นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของทุกคนก็คือคำพูดและการกระทำเห็นไหม
ครับ ครับ
สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเมื่อกายประเสริฐเมื่อวาจาประเสริฐไม่ต้องไปถามใจนะใจมันประเสริฐแล้ว
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ถ้ากายไม่ประเสริฐวาจาไม่ประเสริฐจะไปถามใจเถอะใจมันไม่ประเสริฐแล้ว
ครับ
สิ่งที่มาอยู่ก็คือสองอย่างสิ่งที่จะมาอยู่ก็คือกุศล
ครับ
เห็นสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้ากายไม่ประเสริฐวาจาไม่ประเสริฐสิ่งที่มาอยู่ก็คืออกุศลก็คือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่งามก็จะมาอยู่เลยใช่ไหมนี่เป็นพระนามขององค์ที่สองต่อไปพระนามขององค์ที่สามพระยาหิริวุฒินาโค
ครับ
หิริคืออะไร
เกรงกลัวต่อบาปนะครับ
ใช่
อืม
เราต้องมีความเกรงกลัว
ครับ
เห็นไหมเกรงกลัวต่อบาป
ครับ
เออเราทำอะไรเราก็เนี่ยทุกคนก็ต้องมีความเกรงกลัวต่อบาปเกรงกลัวการเวียนว่ายเกรงกลัวการตายเกิดเมื่อเกรงกลัวแล้วก็คือละอายละอายต่อบาปละอายต่อบาปละอายต่อเวรละอายต่อกรรมเห็นไหมนี่พระนามของท่านต่อไปก็คือพระนามขององค์
ที่สี่
จาคะขององค์จาคะวุฒินาโคจาคะคืออะไรก็คือการสละการบริจาคทาน
อืม
การบริจาคนี่เห็นไหมในยุคของโควิดเนี่ยเราจะเห็นการบริจาคเยอะมากการสละความคิดตนีขี้เหนียวออกจากจิตจากใจนี่สละได้ไหมแต่เราเห็นก็ทุกคนก็สละได้ช่วยเหลือกันช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลกันเห็นไหมบริจาคแมสก็ไปช่วยกันบริจาคเจลล้างมือก็ไปช่วยกันแล้วก็บริจาคข้าวอาหารก็ไปช่วยกัน
ครับ ครับ ช่วยกัน
อย่างนี้แหละคือเรียกว่าการบริจาคทานทานคือการสละความคิดตนีขี้เหนียวต่อไปก็คือพหุสัจจะมีสัจจะซึ่งกันและกันเรียกว่าสัจธรรมชีวิตสัจจะอะไรคือความเป็นจริงพูดในสิ่งที่ถูกต้องให้สัจจะแล้วก็ทำตามสัจจะก็เรียกว่าสัจธรรมชีวิตลูกน้องมีสัจจะต่อเจ้านายเจ้านายมีสัจจะต่อลูกน้อง
ครับ
สามีมีสัจจะต่อภรรยา
ต่อภรรยา
ภรรยามีสัจจะต่อสามีถ้ามีสัจจะซึ่งกันและกันนั้นก็เจริญงอกงามเรียกว่าสัจจะธรรมชีวิตธรรมะก็คือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
แปดหมื่นสี่ ธรรมธรรมขันธ์มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่รวมกันแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาเขาให้เราอะไรเอาง่ายๆอาตมาบอกว่าให้เรามีสติ
ครับ
สติคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเหมือนกับพุทโธนั่นแหละ
ครับ ครับ
ถ้ามีพุทโธมันก็รู้ตลอดเนี่ยตื่นเบิกบานสติคือรู้ตัวรู้เท่าทันรู้หลักการรู้เหตุรู้ผลถ้าผู้ใดมีสติมันจะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองอะไรทำอะไรอยู่รู้ตัวรู้เท่าทันรู้หลักการรู้เหตุรู้ผลถ้าเรามีสติสัมปชัญญะรับรองเลยว่าความหายนะไม่เกิดขึ้นเพราะสติสัมปชัญญะนี่เป็นกำแพงกำแพงป้องกันสิ่งที่ไม่ดีคือรู้ตัวตลอดเวลาเห็นไฟแดงก็หยุดใช่ไหมเห็นไฟเขียวก็ไปต่อใช่ไหมอันนี้แหละคือผู้มีสติสัมปชัญญะถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะมันก็รถขับรถไปมันก็ลงถนนลงคลองไปใช่ไหม
ครับ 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 อืม ผิดพลาดอยู่เรื่อยๆครับ
ใช่เพราะอะไรขาดสติจากคำว่าความประมาท
ครับ
เห็นไหมถ้าขาดสติเผลอหลงประมาทนี่คือคนขาดสติเมื่อขาดสติชั้นใดแล้วเผลอหลงประมาทมาอยู่ด้วยเมื่อเผลอหลงประมาทมาอยู่ปุ๊บวุ่นวาย
ครับ
วอดวายหายนะก็จะเกิดขึ้นกับผู้นั้นดังนั้นแล้วให้เราท่านหลายก็มีสติอ่ามีสัจจะมีสติชีวิตก็จะดำเนินงานในข้อความที่ดีไง
ครับ
เห็นไหมมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวรู้เท่าทันรู้หลักการรู้เหตุรู้ผลตลอดอันนั้นถือว่าเป็นผู้มีสติมีสัจจะด้วยมีสติด้วยรับรองชีวิตก็จะดำเนินงานงอกทามที่ดีสุดท้ายก็คือปัญญา
ครับ ปัญญา
เรามีศรัทธาอยู่แล้ว
ครับ
ไม่เกิดปัญญา
ครับ
ก็ไร้ค่า เรามีศีลอยู่แล้วไม่เกิดปัญญาก็ไร้ค่าเรามีหิริอยู่แล้วมีความละอายอยู่แล้วไม่เกิดปัญญาก็ไม่มีค่าเรามีโอตตัปปะความเกรงกลัวไม่เกิดปัญญาก็ไร้ค่าเรามีการบริจาคทานไม่เกิดปัญญาก็ไร้ค่าเรามีสัจจะซึ่งกันและกันไม่เกิดปัญญาก็ไร้ค่าเห็นไหมสัทโธสัทโธก็คือศรัทธาเป็นที่ตั้งสุดท้ายก็ปิดด้วยปัญญาเขาบอกว่าศรัทธากับปัญญาจึงเป็นของคู่กันหนีจากกันไปไม่ได้จึงเปรียบว่าศรัทธากับปัญญาจะเปรียบเสมือนกลางวันกับกลางคืน
ครับ ครับ
ศรัทธากับปัญญาจึงเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์
ครับ
แต่ถ้ามีแค่ดวงอาทิตย์ถามว่าจะมีกลางคืนไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วถ้าพัชพืชต้องการอาหารต้องการกลางคืนล่ะ
ไม่ได้
มันต้องตายใช่ไหม
ต้องตายครับ
ใช่แต่ถ้ามีแต่กลางคืนไม่มีกลางวันล่ะ
อันนั้นแย่เลย
เห็นไหม
ครับ
ดังนั้นแล้วศรัทธากับปัญญาจึงเป็นของคู่กัน
ครับ
หนีจากกันไปไม่ได้ถ้ามีแต่ศรัทธาอย่างเดียวก็เหมือนกับว่ามีแต่กลางคืน
ครับ
ถ้ามีศรัทธาอย่างเดียวก็เปรียบเสมือนว่ามีแค่ดวงอาทิตย์เห็นไหมแต่ถ้ามีศรัทธาด้วยมีปัญญาด้วยก็จะมีสองอย่างมีทั้งกลางคืนและกลางวัน มีทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เห็นไหมก็จะสมบูรณ์แบบท่านทั้งหลายก็ขอให้ท่านทั้งหลายก็มีศรัทธาเป็นที่ตั้งอยู่แล้วแล้วก็ขอให้ไปที่ใดก็ให้มีปัญญา
ครับ ครับ ครับ
มีปัญญาโดยศีลโดยธรรมเข้าไปใช่
ครับ
ต้องทำความเข้าใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลที่เราไปกราบไปไหว้ล้วนแล้วอยู่ในภายใต้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขนาดไหนก็สุดท้ายก็อยู่ในภายใต้ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การที่จะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนกราบคนไหว้มาอาศัยที่ใดมาอาศัยที่เมืองมนุษย์เนี่ยยาโมก็อาศัยที่เมืองมนุษย์บางระจันก็มาอาศัยที่เมืองมนุษย์ให้คนกราบคนไหว้เห็นไหมก็มาสร้างทานศีลภาวนาสร้างทานบารมีที่เมืองมนุษย์เพราะเมืองมนุษย์เป็นภพกลาง
ครับ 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 ครับ
แล้วหลังหนาแล้วที่ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะ
ครับ
ควรประพฤติปฏิบัติเอาเถอะเขาบอกว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมเทวดาอนุโมทนา
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อนุโมทนาผู้ใดไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมใจขาดศีลขาดธรรมเทวดาสมน้ำหน้า
<chuckles>
เทวดาก็ไม่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเพราะไม่สร้างคุณงามความดีสร้างแต่ความเดือดร้อนเทวดาสมน้ำหน้า
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วเราเกิดมาเป็นมนุษย์
ครับ
เป็นสัตว์ที่ประเสริฐคนกับมนุษย์มันต่างกันนะ
ครับ
ความอยากเหมือนกันคนก็อยาก
ครับ
มนุษย์ก็อยาก
ครับ
อยากของคนไม่รู้จักจบจักสิ้น
ครับ
อยากของมนุษย์เป็นอยากที่มีสติปัญญา
อืม อืม
เห็นไหมอยากของคนไม่รู้จักจบจากสิ้น
ครับ
อยากของมนุษย์วันนี้เราก็มนุษย์เราก็นักนักมนุษย์ก็อยากอะไรอยากได้บุญอยากทำคุณงามความดีอยากเข้าถึงห้องพระนิพพาน
ครับ
อยากไปถึงความพ้นทุกข์อันนี้เป็นอยากที่มีสติสัมปชัญญะแต่อยากของคนล่ะ
อืม
ไม่สนใจนะ
ไม่ ไม่รู้จักจบสิ้น
เดือดร้อนใครก็เดือดร้อนสิขอแค่เราเราได้
ครับ ครับ
ขอให้เราได้ทำ
ครับ
ถ้าเราได้ผลประโยชน์นั้นก็เรื่องของคุณคุณจะเสียผลประโยชน์ก็เรื่องของคุณเพราะเราต้องการแค่ผลประโยชน์ของเราคนเดียวนั่นคืออยากของคนอยากของคนไม่รู้จักจบจากสิ้นอยากของมนุษย์เป็นอยากที่มีสติสัมปชัญญะและรู้จักจบจากสิ้นเอาถ้ามันเดือดร้อนมนุษย์มันไม่เอา
ครับ ครับ
อยากอยู่แต่ไม่ทำเพราะมันเดือดร้อนคนอื่นเพราะอะไรเพราะมนุษย์มันมีสติสัมปชัญญะ มันรู้ตัวไงมันมีปัญญาไง
<chuckles> ครับ
เออไม่เอาหรอกมันเป็นอยากของคนอื่น
ครับ ครับ
จะไปเอาทำไมมันเดือดร้อนคนอื่น
ดีจังเลยครับ
เห็นนี่คือเป็นอยากของมนุษย์
ครับ
อยากของมนุษย์ก็คืออยากที่มีสติสัมปชัญญะและมีปัญญาอยากของคนไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่นขอแค่ตัวเองได้กินได้อิ่มก็พอ
โอเคครับ หลวงพี่ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นนะฮะสิ่งที่หลวงพี่จะบอกว่าหลังจากที่เป็นยุคของภวัน อ่า เป็นยุคของพญานาคนะมาดูแลพระธาตุพนมแล้วนะฮะด้วยชื่อของพญานาคราชนะฮะทั้ง เอ่อ เจ็ดพระองค์เนี่ยนะฮะก็บ่งบอกว่าจริงๆสิ่งที่เรามาขอในปัจจุบันเนี่ยนะก็ขอให้ตัวเองเนี่ย
เจ็ดพระองค์
เอ่อ อยู่ในศีลในธรรมนะครับ
ใช่
รู้จักบริจาคคนอื่น รู้จักพัฒนาตัวเอง
ใช่
รู้จักเกรงกลัวต่อบาป
ใช่
ละอายต่อบาป
ใช่
อะไรต่ออะไรนะ ตัวเองก็จะเป็น ก็จะเกิดอริยทรัพย์
ใช่
ที่จะ โอ้โห ได้ใช้ทั้งโลกนี้โลกหน้าเลย
ใช่
นะฮะ ก็จะมีความสุขแล้วเป็นคนดีแล้วถูกไหมหลวงพี่
ใช่ ใช่
นะฮะ เรื่องการขอเนี่ยก็ขอเป็นอธิษฐานเป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจอะเนาะ
ใช่
อ่า
เพราะว่าผู้ใดมีอริยทรัพย์ทั้งเจ็ด
ครับ
กินไม่หมดใช้ไม่หมด
ครับ
แล้วสามสิ่งที่จะอยู่ก็ด้วยก็คือมนุษย์สมบัติ
ครับ
สวรรค์สมบัติ
ครับ
และพระนิพพานสมบัติ
ครับ
ก็คืออริยทรัพย์ทั้งเจ็ด
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมก็เป็นกุศโลบายอยู่แล้วนะที่ที่เรียกได้ว่าบอกและสอนในคราวเดียวนะหลวงพี่ก็โอ้โหแนะนำมาแล้วว่าเนี่ยถ้าเรามีอริยทรัพย์นะยังไงก็รวย
ใช่ ใช่
คุณมีสติคุณมีปัญญามีศีลนะ มีความเกรงกลัวต่อบาปมีความละอายต่อบาปมันก็เป็นคนดีมากอ่ะ
ใช่
แล้วก็มีสติปัญญาจะทำอะไรอ่ะจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานอะไรคุณเติบโตยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอันนี้ไม่
ใช่ ใช่ก็เพราะอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดนี่แหละ
ถูกต้อง
ใช่
นะครับ
เหมือนกับเรารับศีลนั่นแหละ
ครับ
คนจะสู่สุคติได้ก็เพราะอาศัยศีลใช่ไหมสีเลนะสุคติงยันติคนจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะอาศัยศีลต่อไปสีเลนะโภคสัมปทาคนจะมีโภคทรัพย์มีเงินมีทองได้ก็เพราะอาศัยศีลธรรมสุดท้ายสีเลนะนิพพุติงยันติเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาก็คือพระนิพพานเห็นไหมนี่คนใจมีศีลมีธรรมเนอะใจมีศีลมีธรรมไปอยู่ที่ใดก็ย่อมมีแต่ความเจริญงอกงามใจขาดศีลขาดธรรมไปอยู่ที่ใดก็มีแต่ความหายนะ
ครับ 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 โอ้โหดีจังวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับหลวงพี่มากๆเลยนะฮะ
เออ สาธ
ครุับโอ้โหได้ทั้งนะฮะเรื่องราวได้ทั้ง ธรรมะ นะฮะที่ก็สอนตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ทั้งตัวผมด้วยนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยฝากไปให้ท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าถ้าฟังนะฮะแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะโอ้โหบอกเลยท่านผู้ชมว่าจะได้อะไรที่แบบว่าสุดๆของชีวิตหลวงพี่ถามนิดนึง ฉายานาควโรเนี่ยทำไมถึงได้มา เกี่ยวข้องคล้องจองดูเหมือนนาควโรเป็นเหมือนนาคนาคอะไรพอดี
พอดีเรา เราเราเกิดวัน
บังเอิญไหมฮะ
เราเกิดวันเสาร์
ฮะ เกิดวันเสาร์อยู่แล้วด้วย
ใช่เกิดวันเสาร์แล้วก็มันจะเป็นตัวตัวอ่าคอควายขะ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 งะเนี่ยภาษาบาลีเขาเนี่ย
ครับ ฮะ
ท่านจัดการจะตั้งฉายาพระต้องมีฉายาแต่โยมมีนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นแต่พระต้องมีฉายา
ครับ
พอดีไปตกวันเสาร์พอดีตกวันเสาร์พอดี
ก็เลยต้องมีคอควาย
ใช่แล้วก็ไปไล่ดูเดือนเกิดพอเกิดมันก็เลยได้นาคะวะโล
อืมพอดีเลยดูสิฮะ
นาคะวะโลแปลว่าผู้ไม่ทำความชั่วอันประเสริฐ
อันนี้คือคำแปลตามภาษาบาลีนะอ่า
ใช่ เห็นไหมนาคะแปลว่าประเสริฐวะโลก็ประเสริฐเราก็เลยเป็นผู้ไม่ทำความชั่วอันประเสริฐตามฉายาของเรา
ครับ <laughs> ก็พอดีเลย
ใช่
พอดีเลยหลวงพี่ครับแล้วเอ่อเดี๋ยวให้หลวงพี่พาไปดูเห็นว่ามีมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับ
เป็นห้องห้องที่ประทับ
พญานาคราช ห้องที่ประทับ
ใช่
ของ
ของพญาสัตตนาคา
อ๋อของพญาสัตตนาคา
ทั้งเจ็ดพระองค์แล้วก็จะมีเครื่องของของพระองค์หญิงจากภูฏาน
อืม
อาของเจ้าชายจิกมี่
อ๋อท่านประทานมาให้
ท่านจะเสด็จมาทุกปี
อ๋อเหรอโอ้ดี
ใช่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านเสด็จมาวันที่แปดธันวาแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ครับ
วันที่สิบสองท่านก็เสด็จท่านจะเสด็จมาทุกปีเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างใน
อ๋อ โอ้ดีจังเลยเห็นไหม exclusive นะท่านผู้ชมนะ ได้ดูของดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับนิมนต์หลวงพี่ครับ
นี่ที่เราเห็นเนี่ยที่เราว่านี่คือโยมไกหวดโยมไกหวดผู้ผู้เห็นลำแสง
ครับ ครับพี่
ขององค์พญานาคคนแรกโยมไกหวดแซ่ตั้งเนี่ย
ครับปีสองพันห้าร้อย
นี่ ใช่ที่ผู้เห็นลำแสงอันนี้คือที่เราเรียกว่าเป็นนายมานพหนุ่ม
นะฮะ อ๋อครับ
นี่เป็นนายมานพหนุ่ม
ครับ
แล้วต่อไปก็จะพาเข้าไปดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นที่เก็บเครื่องของขององค์พญานาค
ครับหลวงพี่
ก็จะอยู่ข้างในน
ครับ
ี่ก็จะเป็นที่ประทับเป็นแท่นที่ประทับขององค์พญานาคทั้งเจ็ดพระองค์
ครับ ครับ ครับ
หลายคนเมื่อเข้ามาปุ๊บก็จะทำความสงสัย
ครับ
เอาไหนเหตุไฉนว่าพระอาจารย์บอกว่ามี เจ็ดพระองค์
ครับ
แล้วทำไมแท่นที่ประทับต้องมีเก้า
นั่นน่ะสิครับ
เออนี่หลายคนจะสงสัย
ครับ
เห็นสีเขียวไหม
ครับ
สีเขียวก็คือพระอินทร์
อ๋อ
พระอินทร์ก็คือผู้ที่เทวบัญชาให้พญานาคทั้งเจ็ดพระองค์เนี่ยมาพิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม
ครับ
ต่อไปก็คือองค์ศรีแสดเจ้าปู่สุรทัตถะ
เจ้าปู่สุรทัตถานี่คือ
องค์เจ้าปู่สุรทัตถะนี่เป็นพญานาคที่ดูแลทั้งเจ็ดพระองค์นี่อยู่ที่สระอโนดาตภูเขาหิมาลัย
อ๋อ
ถ้าเปรียบภาษาทางโลกนะพญาอินทร์เนี่ยมาหาท่านสุรทัตถะ
ครับ
สุรทัตถะเราเนี่ยอยากได้พญานาคเนี่ยไปรักษาเจดีย์พระธาตุพนม
ครับ
เพราะว่าพญานาคนี่เคยปรนนาตนตั้งแต่พระพุทธเจ้าตั้งแต่พญามุจลินนคราช
อืม ครับ
บอกว่าจะดูแลพิทักษ์รักษาพระศาสนาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เลยอยากได้พญานาคเนี่ยไปรักษาหน่อย
ครับ
ท่านมีไหม
ครับ
ถ้าแปลว่าองค์สุรทัตถะว่าโอ้หม่อมฉันมี
ครับ
หม่อมฉันมีอยู่เจ็ดพระองค์ตามอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดเดี๋ยวหม่อมฉันจะเรียกมาหาท่านก็มาคุยกันตกลงกันว่าให้ดูแลอย่างนั้นดูแล
ครับ
ดูแลทิศนั่นดูแลทิศนี่
ครับ
ถ้าทิศเหนือก็พญาสัตโธนคราชเจ้าคนเดียว
ครับ
เห็นไหมสัตโธเห็นมันสิพระธาตุเนาะสัตโธศีละหิริโอตปะสัจจะจาคะปัญญา
ครับ
ทุกมุมทุกด้านก็จะมีพญานาคพิทักษ์รักษาทั้งเจ็ดพระองค์แต่ว่าทิศเหนือก็มีพญาสัตโธนคราชเก้าบละกายสีน้ำเงินนี่เป็นประธานเพื่อน
ครับ ครับ
เห็นไหมที่เราว่านายมานพหนุ่มเห็นไหมที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
นี่แหละเป็นนายมานพหนุ่มอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นอาวุธของท่านแล้วก็ประทานพรดอกไม้แล้วก็คัมภีร์แล้วก็มีคนสงสัยอีก
ว่า
ในเครื่องอุปกรณ์ของท่านอีกความหมายว่าอย่างไร
อ้าวครับ
อันนั้นเป็นอาวุธของท่านอันนี้คือประทานพร
ครับ
ดอกบัวพร้อมที่จะบรรลุ ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร
อืม ครับ
แล้วคัมภีร์ก็เป็นคำสอนของยุคปัจจุบันก็คือพระพุทธเจ้านามว่าสมณะโคดม
ครับ
นี่คือความหมายที่ท่านที่ท่านมีอย่างนี้นี่คือประทานพรให้หมดทุกคนไม่ใช่ว่าท่านไม่ประทานพรให้นะประทานพรให้หมดทุกคนจะสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเราก็คือ
อืม อยู่ที่บุญบารมีของเรา
ทานศีลภาวนาของเราเท่านั้น
อืม ครับ
ท่านประทานให้ทุกคน
ครับ
เออนี่ไม่มีใครไม่ประทานให้
อืม ครับครับครับ
นี่ตามชื่อนี้เลยก็เลยทุกๆปี
ครับ
ขึ้นสี่ค่ำห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ครับ
จึงเรียกว่าวันสตนาคาลำลึกเป็นวันสตนาคาลำลึก
ครับ
เนี่ยของที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย ก็จะอัญเชิญออกไปที่ลานหน้าพระธาตุพนม
ครับ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่อัญเชิญออกไปก็คือขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
ใช่สี่ค่ำห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ทำไมถึงว่าสี่ค่ำห้าค่ำเพราะมันข้ามวัน
อืม
ท่านมาถึงตอนตีสอง ก็เลยใช้คำว่าสี่ค่ำห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ครับ
ของทุกๆปีเรียกว่าวันสตนาคาลำลึก
อืม ครับ ก็นะท่านผู้ชมท่านใดนะศรัทธาอยากจะมากราบนะฮะหรือจะมาร่วมงานก็เรียนเชิญนะฮะสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
ใช่
นะครับ ก็โอ้แสดงว่า
ลาใกล้จะออกพรรษา
ยาวกลางคืนกลางค่ำกลางคืนยี่
โอ้ ทั้งอ่า
สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เวลาห้าโมง
ครับ
จนถึงสว่าง
โอ้
มีการสวดมนต์มีการปฏิบัติธรรมตลอดทั้งคืน
ครับครับ
นี่ต่อไปก็จะ นี่เป็นไหไหน้ำมนต์
ครับ
ไหน้ำมนต์จะได้เปิดไหน้ำมนต์ให้ดู อันนี้ก็จะตักให้ ท่านพรมหัวเพื่อความเป็นสิริมงคล
สองครับ ในนี้นะครับเป็นน้ำมนต์นะครับของ พระธาตุพนม
ใช่
นะครับ ก็เชื่อกันว่าเป็นน้ำมนต์ของเรา
พญานาค
พ่อปู่พญานาคทั้งหลายนะครับ
เรียกว่าน้ำมนต์น้ำเรียกมนต์เรียกว่าน้ำมนต์เทวฤทธิ์
น้ำมนต์เทวฤทธิ์นะครับซึ่ง
เออเป็นฤทธิ์ของเทวดา
ซึ่งนี่ฮะท่านผู้ชมนี่คืออิฐ
อิฐพระธาตุ
นะครับ ของพระธาตุพนมตั้งแต่
ใช่ตั้งแต่พศแปด
ตั้งแต่พศแปดท่านผู้ชม
ใช่เนี่ยเท่ากับฝ่ามือ ฝ่ามือของท่าน
ฝ่ามือของ
ของพระมหากัสสปะ
ของพระมหากัสสปะซึ่งเป็นพระเถระนะฮะ
ผู้ที่จะผู้ที่นำมานำอัฐิของพระพุทธเจ้าหัวอกของพระพุทธเจ้ามา
ครับ ครับก็ นะฮะเป็นหนึ่งวาของท่านแสดงว่าท่านตัว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่ใช่
ตัวใหญ่มากนะ วาของท่านเนี่ยตัวใหญ่มาก
อิฐดินเนี่ยเผาเจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้โหเจ็ดวันเจ็ดคืน
เราเราเราสังเกตดูสิอิฐที่อยู่ในน้ำไม่เกิดตะไคร่น้ำ
ครับ อ้าวจริงหลวงพี่
เออ
ก็ใส่ไว้อย่างนี้ไม่ไม่มีตะไคร่เหรอ
ไม่มี อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อืม ครับ
อันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ของอิฐพระธาตุพนม
ครับปีพศแปดอ่ะ <laughs> ลองนึกดู
แล้วเราถ้าจะจะดูลายลายเก่าๆก็จะอยู่ที่สถูป
ครับ ครับ
ของพระธาตุพนม
ครับ
ถ้าอยากจะชมของเก่าของโบราณ
ครับ
ที่ขุดพบในพระธาตุพนมก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์นะฮะ
จะให้แม่นิ่ม
ครับ
พาไปดู
ครับ
เอาต่อไปจะตักน้ำให้เราพรมหัวเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ
อาแบมือขึ้นนะ สาธุ เป็นน้ำมนต์ ของพระธาตุ
ครับ ขอให้มีอริยทรัพย์นะครับ
ท่านผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะที่มีเหตุนะครับที่ฟ้าผ่าลงมาแล้วทำให้พระธาตุพนมนะครับเกิดความเสียหายก็คือพระธาตุพนมนะฮะถล่มลงมาด้านนี้นะครับแล้วก็ทำให้สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยเสียหายแต่มีพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะที่ไม่ได้รับความเสียหายเลยแล้วก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันครับ พามาดูบ้านนะฮะอากงไก่หวดนะครับที่ออกมานะฮะรองน้ำหน้าบ้านในสมัยก่อนนะครับตอนดึกเลยนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นของทายาทลูกหลานก็ปรับปรุงพัฒนาไป แต่เดิมนะฮะน่าจะเป็นสไตล์คล้ายๆอย่างนี้แหละครับ <laughs> เนี่ยเป็นอาคารเก่าจะเป็นลักษณะนี้ ปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้วบ้านเก่าของไก่หวดนะฮะอากงที่นะฮะ ฝันเห็นพญานาคนะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยฮะท่านออกมาลองน้ำตรงนี้เหรอฮะ แต่ก่อนบ้านแกขายอะไรครับขายไส้ผ้าห่มเหรอฮะ
ไส้ผ้าห่มค่ะ พวกพวกผ้าห่มนะคะ
อ๋อครับแกออกมาลองน้ำตรงนี้แกก็เห็นเนาะเพราะว่าบ้านแกนะฮะ
ค่ะจะเป็น ขวามือก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมเลยค่ะ
บ้านแกอยู่หน้าพระธาตุพนมเลยนะฮะไกลๆนั่นคือพระธาตุพนมนะครับที่เห็นลำแสงนะฮะจากท้องฟ้านะฮะเข้าไปในพระธาตุพนมนะฮะ นะฮะบ้านแกอยู่ทางนั้นนะฮะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ